สวัสดีค่ะแฟงค่ะ
สวัสดีครับ แก๊ปครับ เราสองคนก็จะมาเล่าประสบการณ์และประวัติ ที่ได้รู้จักกันมานะครับ
ค่ะก่อนที่เราจะได้มารู้จักกันนะคะก็คือตอนแรกเราเรียนมปลายที่เดียวกันเรียนที่บุรีรัมย์พิทยาคมค่ะแต่ว่าเราอยู่คนละห้องเขาจะอยู่ห้องเดียวกันกับเพื่อนสนิทเรา แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักกันไม่ได้สนิทอะไรกันรู้แค่ว่าเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนหลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันไปเรียนอุดมศึกษาเขาก็ไปเรียนที่มเกษตรส่วนเราเรียน พยาบาลที่สุรินทร์ค่ะ
ครับหลังจากนั้นก็
ผ่านไป3 ปี4 ปี
3 ปี ก็ได้เข้าไปเราเข้าไปในเฟซเพื่อนทีนี้เราก็เห็นว่า คนนี้คุ้นๆน่ารักดีเราก็เลยได้ add เฟซเข้าไปทีนี้ก็ได้ คุยกันเป็นเพื่อนคุยกันเล่นๆไปมาก็อยากแบบ อยากตกลงปรงใจกันว่า เออเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยเราก็ตอนขอเป็นแฟนเราก็รู้สึกเขินรู้สึกอะไรเงี้ยนอนอยู่ในผ้าห่มก็ คลุมเลยคลุมทั้งตัวไม่รู้ก็แบบ ไม่เคยบอกใครเป็นแฟนขนาดนี้ครับ
เดทครั้งแรก เราไปเดทที่ไหนกัน
ไปเดทที่สยาม พารากอนนะครับ
ก็ไปเดินเล่นกินข้าวช้อปปิ้งกัน ปกติ
ปกติก็เดินคุยกัน คือไปเที่ยววันนั้นคือเที่ยวกันทั้งวันอ่ะ คือได้คุยกันจนหายเหนื่อยอ่ะ
แล้วก็ความชอบของเราสองคนที่เหมือนกันนะคะก็คือชอบเดินทางไปเที่ยวตามที่ต่างๆเหมือนกัน ก็มีไปเที่ยวหลายที่มีปาริโอสวนผึ้งส่วนใหญ่เราจะชอบไปเที่ยวทะเลกันค่ะ
ทะเล
ก็คบกันมีอุปสรรคอะไรไหม
มีก็อุปสรรคก็ตอนแรกผมก็แบบ ไม่ยังไงอะโทรไปรบกวนเวลาเขาทำงานก็ไม่เข้าใจว่าการทำงาน เป็นพยาบาลเกี่ยวกับทางนี้ก็เป็นยังไงอะไรเวลาเขาก็ไม่ค่อยมี เราก็โทรรบกวนนิดหน่อย
อืม
ก็เลยได้ทะเลาะกัน ยังไม่เข้าใจกัน ตอน
ตอนหลังมาก็เขาก็รู้ว่าเราทำงานเป็นยังไงก็เข้าใจกันมากขึ้นก็ไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้พอคบกันมาได้3 ปี
จากนั้นก็ได้ขอ มั่น
อืม
อืม
เมื่อวันที่1 มกรา57ที่ผ่านมา
ที่หนึ่ง
พอคบปีหนึ่งเขาก็ถามเราว่า พร้อมเปลี่ยนนามสกุลหรือยัง
<laughs> อันนี้เราก็พูดหยอกๆกันทีนี้ก็เลย ว่า
ไม่เขาพูดหยอกแต่ว่าเราตอบจริงค่ะ
<laughs>
ก็เลยตกลงกัน
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย